สวัสดีครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในยามเย็นนี้นะครับสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet นะครับมูลค่า 50 บาทด้วยกันนะคนที่ได้รับซองเนี่ยผมเอาอยู่ที่ 40 คนนะครับฟังคลิปนี้ให้จบนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะวางลิงก์ซองหลังจากลงคลิปไปแล้วกี่นาทีก็รับฟังรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ขอคนละ1ไลค์เนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับช่องเราก็เป็นช่องเกี่ยวกับการสอนหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับรวมถึงการจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet แบบนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ คราวนี้นะครับแอปที่ผมถอนเงินเอามาสร้างซอง True Money Wallet มูลค่า 50 บาทให้กับทุกคนในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า TapCoin ด้วยกันนะคราวนี้มันจะมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือหลายคนเนี่ย อาจจะไปดูช่องอื่นๆมานะครับแล้วบอกว่าเอ้ยแค่โหลดแอปนะครับถอนยอด 6 บาทได้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถอนง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถถอนได้เนาะคราวนี้การถอนเงิน 6 บาทได้นะครับผมก็มีเทคนิคนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะมีเทคนิคที่สามารถทำเงินได้มากกว่านั้นอีกนะครับก็คือสำหรับการถอนเงินใช่ไหมครับทุกคนมาที่หน้าของฉันใช่ไหมการถอนเงินนี่กดถอนตรงนี้นะครับ สำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่สมัครติดตั้งเข้ามานะครับคือเราเนี่ย จะได้เหรียญเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,988 เหรียญด้วยกันนะแต่ว่าการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ 6 บาทนะครับทุกคนซึ่งมันใช้เหรียญอยู่ที่ 8,000 เหรียญนะครับดังนั้นเพื่อนๆได้มาเนี่ยผมก็ตีประมาณสัก 3,000 เหรียญแล้วกันนะก็เหลืออีก 5,000 นะครับถึงจะถอนยอด 6 บาทได้นะครับยอด 6 บาทตรงนี้ผมถอนไปแล้วนะมันเลยหายไปนะครับยอด 6 บาทจะถอนได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นยอด 75 บาทที่ใช้เหรียญอยู่ที่ 100,000 เหรียญด้วยกันนะแล้วก็ 150 บาทเนี่ยก็ใช้เหรียญอยู่ที่ 200,000 เหรียญด้วยกันนะครับโอเคคราวนี้ประเด็นต่อมานะครับไอที่ บอกว่าประมาณว่าหลังจากติดตั้งเสร็จได้ 6 บาทตรงนี้เนี่ยมันจะได้แค่ 3,000 เหรียญนะ 3,000 เหรียญดังนั้นต้องไปหาอีก 5,000 เหรียญต่อนะครับ 5,000 เหรียญตรงนี้จะหาได้อย่างไรนะครับก็มาดูที่หน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเนาะสำหรับง่ายๆเลยนะครับก็นี่เลย400 เหรียญตรงนี้นะครับเล่นเกม 20 ครั้งการเล่นเกมก็กดไปที่หน้าทำภารกิจตรงนี้นะครับมันจะเด้งมาที่หน้าเกมเนาะมันจะมีทั้งหมดประมาณ 11 เกมนะครับทุกคนก็ไปเล่นได้เลยนะจนครบ 20 รอบนะครับถึงจะได้400 เหรียญตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันช้าไปนะแต่มันเล่นได้นะครับให้ทุกคนมาโฟกัสที่ภารกิจสะสมคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับภารกิจไปได้เลยนะครับ มันจะเด้งมาในหน้า แอปเกมตรงนี้นะก็คือเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นเกมดาวน์โหลดแอปนะครับซึ่งผมคัดมาละไอ้2แอปเนี้ยถือว่า work นะครับแอปแรกนะครับแอปที่ 1 เข้าไปดูที่ Lucky Try Peak นะครับ กดไปนะครับทุกคน ขั้นตอนเนี่ยครับที่เราจะได้รับเหรียญเนาะก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับล็อกอินเข้าเกมแล้วก็กลับมา refresh หน้านี้นะครับเริ่มต้นการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเลื่อนมาล่างสุดนะทุกคนเราจะเจอคำว่า ดาวน์โหลดติดตั้งตรงนี้นะเราก็กดไปนะครับปุ่มแดงๆคราวนี้หลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็ล็อกอินเข้าเกมเขาไปนะครับจากนั้นก็กลับมา refresh หน้านี้1ทีนะเราจะได้ในส่วนของคะแนนเริ่มต้นตรงนี้นะครับ28เหรียญหลายคนนะคิดว่าเอ้ยได้แค่28เหรียญเองมันน้อยนะครับเปล่านะครับผมจะบอกว่าการหาเงินกับแอป Top ไอ TapCoin เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับโฟกัสแอปที่ทำภารกิจโดยการดูวิดีโอหรือว่าดูโฆษณาแบบนี้นะครับ มันจะได้เหรียญเยอะนะครับทุกคนนี่ลองดูนะครับ ทุกคนลองดูนะครับแอปนี้เนี่ยคือดูโฆษณาล้วนๆนะครับเนี่ยดูโฆษณา ล้วนๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้หลายพันคะแนนมากนะครับรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำครบทั้งหมดในแอปนี้เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 46,540 คะแนนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เกือบจะถอนยอด75 บาทได้แล้วนะครับซึ่งยอด6บาทเนี่ยถอนได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้แค่ 8,000 คะแนนนะครับตรงนี้นี่แหละที่หลายคนไม่รู้นะผมก็แนะนำนะครับว่านี่เก็บ quest แบบนี้เอานะมันง่ายนะครับ ต่อมานะครับต่อมา คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากถอนยอด75 บาทแล้วก็150 บาทนะครับนี่ก็มาดูที่แอปตัวนี้นะครับ Happy 9K นะครับลองกดเข้าไปดูนะครับซึ่งเจ้าแอปนี้เนี่ยสามารถหาเหรียญให้เราได้สูงสุดถึง 465,553 ดาวหรือว่าเหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมาคราวนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงทะเบียนเกมแล้วก็กลับมา refresh หน้านี้นะครับก็ดาวน์โหลดติดตั้งด้านล่างสุดเลยนะครับทุกคนตรงนี้คราวนี้ติดตั้งล็อกอินเข้าเกมเสร็จก็มา refresh หน้านี้1ทีนะครับ สำหรับเจ้าตัวแอปนี้นะครับก็คือจะเป็นการเล่นเนาะเล่นสะสมรอบนะครับ10รอบ25รอบ30รอบ60รอบนะครับ ก็ตรงนี้อ๋อขออภัยนะทุกคนก็คือเล่นสะสมรอบเนี่ยมันมี10กับ25นะครับจากนั้นก็คือต้องชนะนะ ต้องชนะนะกี่รอบกี่รอบนะครับเนี่ยทุกคนลองดูแค่30รอบ60รอบแล้วก็100รอบเนี่ยทุกคนดูดิตรงนี้ได้เป็นแสนคะแนนแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็สามารถถอนเงินได้นะทุกคน คราวนี้การถอนเงินนะครับก็กดมาที่คำว่าชั้นตรงนี้นะครับ และก็กดตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับทุกคนกดไปนะครับ คราวนี้ยอดต่อมาไอ้6บาทเนี่ยที่ใช้ 8,000 คะแนนเนี่ยทุกคนถอนได้อยู่แล้วตรงนั้นก็ถอนไปก่อนนะครับต่อมาก็คือยอด75 บาทที่ทุกคนจะถอนได้นะครับก็คือมากดถอนซะนะครับตรงนี้ก็ใช้ อยู่ที่100,000 คอยนะครับยอด150ก็อยู่ที่ 200,000 คอยเท่านั้นนะครับก็ลองใช้เทคนิคที่ผมบอกในคลิปนี้ไปลองทำกันดูนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับก็ลองทำตามที่ผมบอกดูได้เลยนะครับอันนี้ได้จริงนะครับอันนี้ได้จริงนะพิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันเนาะสำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet 50 บาทในวันนี้นะครับจะแปะให้หลังจากลงคลิปไปแล้ว 15 นาทีด้วยกัน ขอให้ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไปละครับ สวัสดีครับ